สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ดู YouTube ทุกท่านนะฮะ <coughs> สวัสดีไปทาง เอฟ ซี โทนหนึ่ง ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังผู้ชมใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ ทีมงานรถดำนะครับ ทีมงานรถดำสวยๆจารัตนะครับ ทีมงาน โทนหนึ่ง ยินดีนำเสนอครับวันนี้ เอาจากหลังจาก เมื่อเช้านะครับ วิ่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เวลา เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะครับ เพิ่งได้วิ่งนะครับ เพราะว่าแมคโครเขาปั้นทางนะครับ เราถากเอาดินดินแห้งข้างบนนะ มาปั้นเป็นทางเพื่อจะได้วิ่งนะครับ ไม่งั้นต้องนอนกินข้าวลิงสองสามวันเลยนะ ถ้าจะรอ รถไถแล้วก็ รอให้ดินมันแห้งนะ เราก็เลยยอมเสียสละ เถ้าแก่พอดีเถ้าแก่แมคโครคันนี้เขาใจดีครับ ยอมเสียสละ ค่าน้ำมัน ยอมเสียสละน้ำมันกับค่าเวลา ทำทางให้เราวิ่งเนาะ เพราะว่าเรามาช่วยวิ่งงานเขาก็ อยากให้งานเสร็จเร็วเนาะเขาก็ต้องยอมลงทุน เสียค่าน้ำมัน แมคโครปั้นทางก็หลายชั่วโมงอยู่ครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังซ่อมทางนะ ปั้นแล้วก็ยังไม่อยู่นะครับ ปั้นแล้วก็ยังมีน่วมนะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ปั้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปั้นนี่แมคโครเดินดันตูดทุกคันเลยนะ แมคโครเดินดันตูดทุกคันเลยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ใครได้ดูคลิปผมเมื่อเช้านะ ถ้าใครได้ดูคลิปผมเมื่อเช้าจะรู้ครับว่าทางมันน่วมขนาดไหนนะ อันนี้ขนาดปั้นทางขึ้นมาสูงประมาณห้าสิบเซนแล้วนะครับ นะดูจากจากแท็กแมคโครยืนนอกกับพื้นล่างที่ผมจอดรถเนี่ย นี่ก็ประมาณ เดี๋ยวซูมให้ดู นะครับ แมคโครล้วงไปเนี่ย ถือว่า สูงพอสมควรนะครับ เอาดินแห้งมาปูข้างบนนะ ถือว่าสูงพอสมควรนะ แต่ก็ยังไม่หายน่วมนะครับ ยังน่วมเหมือนเดิมครับ เพราะว่าดินข้างล่างเนี่ย มันเป็นดินน้ำซับครับ เป็นดินแถวบ้านผมเรียกทรายขี้เป็ดนะ หรือดิน ถ้าเข้าใจกันง่ายๆแล้วก็ดินสมองอะครับ ดินสมอง ก็คือแมคโครยังจมอะครับ ถ้าคนทำงานไม่เป็นอ่านงานไม่เป็นนี่ ถ้าเปิด หน้าดินแล้วครับ จบเลยครับแมคโครลงไม่ได้เลยนะ เพราะว่าข้างล่างเป็นตมเลยครับ เป็นตมน้ำออกนะ นี่ก็ แมคโครเขาทำทางให้ยอมเสียเวลาทำทางให้นะเพื่อให้หกล้อได้วิ่งนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการเอาดินออกเนาะถ้าเขาไม่ทำทาง เราวิ่งไม่ได้หกล้อวิ่งไม่ได้เขาก็เอาดินออกไม่ได้นะครับเพราะว่าเขากินงานคิวเนาะ ก็ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งเปลือ เสือพึ่งเปลือเปลือเอาลิ้นพันกันแล้ว น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ แมคโครก็ต้องพึ่งหกล้อดำครับเพื่อเอาดินออกจาก บ่อครับ ส่วนหกล้อดำก็ต้องพึ่งแมคโครครับทำทางให้หกล้อวิ่งได้นะ ก็ช่วยๆกันครับ อาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยแต่ก็ได้งานครับ หน้างานเราเดินหน้านะถ้าเราไม่ลงทุนแล้วหน้างานเราไม่เดินหน้าก็ไม่รู้จะ ทำไปทำไมน้องงาน อันนี้ก็แมคโครปั้นปั้นคูตรงนี้ก็เปิดร่องน้ำก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้ครับ พวกผมก็จอดตั้งแต่เช้านะมาตั้งแต่เช้าก็ให้หมอตาลกับเจ้าอามกับพี่อ่ำวิ่งนะได้คนละสองเที่ยวครับก็วิ่งไม่ได้แล้ว ทางมันไปไม่ได้เลย ก็เลยตัดสินใจกันรอเถ้าแก่มาเนาะรอเถ้าแก่แล้วก็รอเถ้าแก่รถแมคโครนี้ รอ เสียโอแล้วก็รอเถ้าแก่ตินนะครับมาคุยกันก็คือ เราก็เสนอว่าเอองั้นก็ถากดินเอาแมคโครยอมเสียเสียเวลา แมคโครสักชั่วโมงนึง ทำทางเนาะถากทาง ถากดินแห้งมาปั้นเป็นทางนะเพราะเพื่อหกล้อวิ่งได้ครับถ้าวิ่งอย่างนี้ผมไม่สู้นะ ก็คือมันช้ำรถเนาะ วิ่งน่วมรถดันตูดทุกรอบครับเวลาวิ่งน่วมถ้าแหนบหักตัวหนึ่งผมก็ไม่คุ้มแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นงานปากบ่อด้วย งานเที่ยวละห้าสิบบาทเนาะงานทอยงานคิวนะครับแล้วใส่งานแบกด้วยนะแล้วมันเป็นขี้ตมด้วยครับหนักหนักมาก ดินนี่หนักมากใส่งานแบกปกตินี่หนักอยู่แล้วนะครับแล้วนี่เป็นงานแบกแบบ แถมน้ำครับ พอน้ำออกนะ มันหนักมากครับเพราะว่าผมก็เลยว่าถ้าให้วิ่งอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำทางให้ผมไม่วิ่งนะ ผมก็ขอถอนตัว ก็คือ ถ้าแหนบผมหักมาตัวหนึ่งผมก็ไม่คุ้มแล้วครับวิ่งวันหนึ่งไม่ได้ค่าแหนบคืนด้วย ไม่ได้ค่าแหนบไม่ว่าไม่ได้ค่าช่างด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ ไม่ได้ค่าช่างด้วยไม่ได้ค่าแหนบด้วยก็เลย ไหนจะค่าเสียเวลาอีกก็เลยว่า ถ้าไม่ปั้นทางถ้าไม่ทำทางถ้าไม่แก้ปัญหาให้ผมก็พวกผมก็ไม่เอานะครับเพราะว่า เราก็เสนอว่าแก้ปัญหาก็คือปั้นทางให้แล้ว สุดท้ายเออเถ้าแก่เถ้าแก่ตินก็เลยว่าต้องเอองั้นก็ต้องปั้นแหละเพราะว่าถ้าไม่ปั้นก็ทำงานไม่ได้เนาะ เถ้าแก่แมคโครนี่ก็ใจดีครับเขาก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรค่าน้ำมันอ่ะ ไม่ยาก ไอ้บอกว่าปั้นเลยให้แต่เอาดินออกจากบ่อได้มา เราก็เลยโอเคงั้นก็พวกผมก็เลยอยู่วิ่งต่อเนาะเพราะว่างานมันก็ลำบากนะครับขนาดปั้นทางก็ยังลำบากเลยเราก็ต้องสู้นะเพราะว่า งานเรารับปากเขามาแล้วเนาะ งานเรารับเขามาแล้วเราก็ต้องทำเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งวิ่งจากบ้านผมมานี่ไกลด้วยครับ ไหนๆก็มาแล้วเราก็เออลองสู้กันดูสักตั้งครับ ถ้ามันช้ำจริงๆถ้ารถมันช้ำจริงๆมันหนักจริงๆก็ <coughs> ค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้าว่าทำทางแล้วมันอยู่ ทำทางแล้วมันอยู่มันวิ่งได้ง่ายหน่อยก็ สู้ครับ เพราะว่า <coughs> เราเป็น รถร่วมเนาะเราเป็นเจ้าของรถเราก็สงสารรถเราเนาะ เราจะฝืนวิ่ง ทรมานรถอย่างเดียวก็ไม่ใช่เนาะ อุ้ย เพราะว่า เราก็ต้องถนอมรถเราใช้ไปหลายปีนะครับไม่ใช่ว่าจะฝืนวิ่ง ถ้าจะมีงานก็จะวิ่งดันทุลังอย่างเดียวรถจะช้ำจะหมดน้ำมันเยอะยังไงไม่สนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องนะ อย่างเนี้ยครับถ้าไม่ปั่นทางเมื่อเช้านี่น้ำมันบอกเลยวันละพันเอาไม่อยู่ครับ ไม่อยู่แน่นอนวันละพัน เพราะว่าคันเร่งนี่กดเต็มเลยครับ ยังไงก็ต้องกดเต็มครับไม่งั้นไปไม่ไหว เพราะดินข้างล่างน่วมมาก อันนี้เราแก้ปัญหาได้แล้วเนาะเราแก้ปัญหาได้พอพอแก้ไขได้พอได้วิ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรถไถอยู่หน้างานด้วยแหละอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งปัญหาคือรถไถยังไม่มาเนาะเจ้าแก่ตินจะเอามาพรุ่งนี้นะครับมีแต่แมคโครอย่างเดียวนะแมคโครก็มีอยู่สองคันครับ รถดำก็พวกผมมาแค่สี่คันเนาะก็เลยเอาแก้ปัญหาได้วิ่งวิ่งพังๆก่อนดีกว่านอนกินข้าวลิงเนาะ มาดูพี่อ่ำครับ ดีกว่านอนกินข้าวลิงเนาะ ดีกว่าไม่ได้วิ่งเนาะอย่างน้อยก็ได้ค่าได้ถอนทุนค่าน้ำมันสักสี่ห้าร้อยก็ยังดีเนาะ ดีกว่ามาจอดทั้งวัน นะครับ คิวผมเลยว่ะ หลังจากเมื่อเช้าวิ่งไม่ได้แล้วจอดรอรถทำทางเรา เพิ่งมาวิ่งได้ตอนบ่ายสองครึ่งนะครับ ตกเย็นก็น่าจะได้อยู่นะคนละสิบกว่าเที่ยวครับเพราะว่างานมันไม่ได้เทไกลครับงานใกล้ๆถ้าทางมันไม่ ทางมันไม่เละ มากก็แมคโครไม่ต้องเดินบ่อยครับเราก็น่าจะได้เที่ยวอยู่ ผมก็เพิ่งวิ่งนะเพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมก็ไม่ได้วิ่งกับเขานะเพราะว่าผมเห็นทางมันน่วมหนักแล้วครับผมก็เลยไม่วิ่งนะเพราะว่าสงสารรถครับ อุ้ย แหนบผมไม่ค่อยดีแล้วนะครับแหนบผมแหนบหน้าครับมัน เออพูดถึงแหนบหน้าแล้วอะ อยากปรึกษานะครับใครผู้รู้ที่รู้ รู้เรื่องเกี่ยวกับแหนบเนาะ ผมแหนบนอกแหนบนอกมันจะมาสองตัวใช่ไหมแหนบหน้าแหนบหน้านะแหนบคานหน้า แหนบนอกมันจะมาอยู่สองตัวอยู่แล้วครับไม่กล้าทุกคันจะมาอยู่แค่สองตัวถ้าเขาไม่เสริมมาจากนอกอยู่แล้วนะแต่ถ้าแหนบติดรถมาเลยมันจะมีแค่สองตัวใช่ไหมครับ แล้วทีนี้อู่ทางอู่ที่ต่อรถให้อ่ะเขาเสริมมาให้อีกสามตัวเนาะเป็นแหนบไทยครับ แล้วทีนี้แหนบไทยอ่ะมันไม่ได้เข้าทรงกับแหนบนอกเนาะแหนบนอกมันโค้งมันคันธนูมากกว่า มากกว่าแหนบไทยแหนบไทยจะเป็น ระนาบเดียวกันกับ ยังไงอ่ะมันมันไม่โค้งเท่ากับแหนบนอกเนาะแล้วมันไปโก่ง มันพอเสริมแหนบแหนบไทยไปอ่ะมันไปโก่งแหนบนอกเนาะ มันไปโก่งแหนบนอกแล้วมันมันไปกัดมันมันไปมันไปถูกันอ่ะเพราะแหนบนอกสองตัวข้างบนอ่ะมันไปถูกันกับ ตรง ตรงบูทอะครับ ตรงสลักหูแหนบเนาะ มันไปถูกินกินแหนบอะครับมีรถใครเป็นอย่างผมบ้าง คือแหนบไทยกับแหนบนอกมันไม่เข้าทรงกันนะครับ มันไม่มันไม่ ไม่โค้งรับกันนะแล้วมันก็เลยไปค้ำกันครับ กลายเป็นแหนบนอกกลายเป็นแหนบนอกโก่งลง กลายเป็นแหนบนอกโก่งลงแหนบไทยโก่งขึ้นครับมันก็เลยหนุนกัน แล้วทีนี้มันกินแหนบครับ แต่แหนบไม่หักแหนบไม่อะไรนะแต่ว่ามันโก่งครับแล้วทีนี้รถมัน เสีย เออ มันก็เลยเสียสมดุลตรงความนิ่มของรถด้วยแล้วก็ มันสะท้านนะครับเวลาขับ โดน โดนพื้นแข็งๆหน่อยมันจะสะท้านมันไม่นิ่มนะเพราะว่าแหนบมันกินไปจนมันเป็นร่องแล้วครับ มันถูกันอ่ะมันจนเป็นร่องมันเป็นบักอยู่อ่ะแล้วทีนี้มัน ต้องรถหนักเท่านั้นอ่ะถึงจะนิ่มอ่ะถ้ารถเบาแล้วมันไม่นิ่มเลยครับทั้งๆที่ว่าเราไม่ได้เสริมแหนบเยอะเลยนะอุ้ย เราไม่ได้เสริมแหนบเสริมแหนบเยอะเลย โอ้ยโทรศัพท์นี่กันเนาะ เอาครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันต่อคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานตัวหนึ่งด้วย